สวัสดีครับ นี่คือ HAM Channel อย่างที่ผมสัญญาไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาเฉลยเกม เก้า จุด ขออธิบายกฎกติกาเกม เก้า จุดอีกครั้งนะครับ ให้เราขีดเส้นตรง สี่ เส้น และลากผ่านจุดทั้ง เก้า จุด โดยไม่ยกปากกาขึ้นให้ได้ครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ฝึกให้เราเป็นคนที่คิดนอกกรอบให้ได้ครับ แต่เท่าที่เราสังเกตเนี่ยเกมนี้ก็ไม่ได้มีกรอบอะไรครับ จริงๆแล้วมันเป็นกรอบที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาครับ แต่เราสร้างมันขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าเพื่อนๆจะขีดเส้น ไม่เคยเลยจุดดำเลยใช่ไหมครับ และสุดท้ายแล้วมันก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่เรามองไม่เห็นด้วยตาครับ แต่เรากำหนดมันขึ้นมาเอง นั่นแหละครับ คือกรอบที่เรามองไม่เห็น โอเคครับ งั้นผมจะขอเฉลยเลยนะครับว่าคำตอบจริงๆมันคืออะไรนะครับ นี่ครับ ขีดเส้นแรกตรงนี้นะครับ ถ้าปกติเนี่ยเราขีดเส้นที่สองเนี่ยเราก็จะหยุดอยู่แค่นี้ แต่กติกาบอกว่าให้เราขีดเส้นตรงสี่เส้นครับ แต่ไม่ได้บอกให้เรายาวแค่ไหนครับ เราต้องทะลุกรอบลวงตาของเราไปให้ได้ครับ เมื่อเราทะลุกรอบลวงตาของเราขึ้นไปสูงอีกสูงอีกเนี่ยครับ เราก็จะเจอโอกาสและหนทางใหม่ๆนะครับ เห็นหรือยังครับว่ามันขนานกันแล้ว เราก็สามารถขีดเส้นตรงอีกครั้งหนึ่ง ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆ ทะลุกรอบไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจกรอบ สี่เส้นครับ เส้นตรงสี่เส้น พับผ่านจุดทั้งเก้าจุดเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือเฉลย เอาละครับ ก่อนจะจากกันผมมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ถ้ามีคนถามคุณว่าถ้าคุณมีเงินอยู่สิบบาท ซื้อของไปสามบาท คุณจะได้เงินทอนเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณตอบว่าเจ็ดบาท นั่นเพราะคุณคิดในเชิงคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ สิบลบสามเท่ากับเจ็ด แต่จริงๆแล้วคำตอบมันไม่จำเป็นต้องเท่ากับเจ็ดเสมอไปนะครับ แต่ก็มีบางคนอาจจะได้เงินทอนสองบาท จินตนาการของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรอบของคณิตศาสตร์ แต่จินตนาการของเขาเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง นั่นคือการซื้อของจริงๆครับ บางครั้งเวลาเราเจออุปสรรคในชีวิตเนี่ย คนเราก็จะสร้างกรอบลวงตาขึ้นมาว่ามันไม่สามารถทำได้ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันอาจจะแค่ยากก็ได้ ยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้กรอบลวงตาลวงใจคุณจนมองไม่เห็นโอกาสครับ สวัสดีครับ